โอ้นี่โรงเรียนนะ
บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
เอฟ ซี โอ้
รอครับรอคุณหน้าคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านเอฟ
เป็ดเป็ด เป็ดเต็มไปหมดเลย
ซี อ๋อครับตอนนี้มาถึงไหนไม่รู้โรงเรียนบ้านเลย โรงโรงรวมปฐมปฐมศึก
โรงรวมอะไรโรงเรียน
โรงเรียนเหรอเอา
เออโรงรวม
เออโรงสีเอ้ย
นี่โรงสีบ่
เออมีโรงสีด้วยครับ เอฟ ซี
โอ้ยโรงสี
เออนะครับ
โบราณเลยสิโรงสี
โอ้โอ้โอ้หมู่บ้านยิ่งเจียวว่ะเฮ้ยยิ่งยิ่งน่าอยู่อ่ะเนาะ
นี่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 อันที่ตีข้าวนี่
โอ้ เออ
เนี่ยตีเข่านะพี่น้อง หรือว่ารถนวดนะฮะ
จะมีใครสักคนหรือเปล่าวะตอนนี้วะ
บรรยากาศเหมือนย้อนยุคเลยนะนี่
ครับผมโอ้โห
อุ้ยใช้ได้เลยบรรยากาศ
สุดยอดเลยนะครับผม
คือแบบถนนคอนกรีตคือแบบหายากเนาะ
วิววิววิวร้อยล้านเลยร้อยล้านเลย
โอ้นี่นะน้ำสางนะ
นะครับผม น้ำสางก็ใช้เป็นน้ำที่ใช้ ทุกครัวเรือนนะ เออสางหนึ่งก็
มากเลย
โอ้ยพี่ดู
อ่า
โอ้ตัวนี้มีจานด้วยจานดาวเทียมด้วยมีจาน เอ่อรับสัญญาณ เอฟ ซี ไม่ธรรมดานะครับผม
เขตโรงเรียนนะ
นี่ครับ นี่นี่ไก่ครับนี่ไก่ครับผมนี่ไก่
ดูถนนหนทางพี่น้อง
โอ้
ถนนพี่น้อง
เดี๋ยวไปต่อ เอฟ ซี นะ
เออ ถนนอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ครับผม
แต่ก็พอไปได้เนาะ
โอ้ตอนนี้บ้านหลังใหญ่เลย อิฐอิฐบ้านเขาเป็นสีแดงเนาะเป็นสี่เหลี่ยม นะครับผม
เหมือนบ้านมันมันเอียงๆเนาะ
ไหน เดี๋ยว
เขาทำตามตามตามรูปทรงของดินเนาะ
ไม่ใช่มั้ง
เขาจะไม่มีการปรับดินปรับอะไรเหมือนบ้านเราเด้อ
ระดับ
อ่านี่บ้านอยู่เอียง
โอ้ข้างหน้าเป็นภูเขาเอฟ
แต่ว่าดูท่าทางเหมือนเขาไม่ได้สร้างต่อแล้วล่ะ
ซี
เนาะเหมือนจะชะงักไว้เท่านี้แหละดูจากทรงแล้ว
อืม มันก็หาเงินไปเรื่อยไง เขาหาทุนไปเรื่อยสร้างไปเรื่อย อันนี้คือโรงเรียน จำหมู่บ้านนะ เอฟ ซี
โรงเรียนนะพี่น้อง
นะครับผม
โอ้ โอเคครับผม
นี่ครับผม นี่เราก็บุก ยังไม่ถึงจุดหมายนะ เอฟ ซี ไปเรื่อยครับไปเรื่อย เอฟ ซี อ่ะโอ้ เฮ้ยตกหลุมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยตรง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 เออ โอ้โห เอฟ ซี ขอแท้เลยครับผม นี่นะครับผม อันนี้วิวหลักล้านนะ เอฟ ซี โอ้ ตอนนี้ผมอยากอยู่ลาวเลย เอฟ ซี พูดจริงนะ อยากอยู่เมืองลาวแล้วตอนนี้ โอ้ เพื่อนถาม เดี๋ยวก็ดราม่าเดี๋ยวก็สาวๆร้องไห้เลยสาวทางเมืองไทยร้องไห้เลย ไม่อยู่ดีกว่านะครับผม กลับไปเมืองไทยดีกว่านะครับรักรออยู่นะครับผม แต่เมืองลาวก็อยากอยู่นะ เอฟ ซี ไม่ใช่ไม่อยากอยู่นะ ลาวก็อยากอยู่ไทยก็อยากอยู่นะครับผม ผมคนอย่างนี้เลยผมวาย <laughs> <laughs> นี่นะ เอฟ ซี โอ้ ส่งโมเดิร์นนะผมโมเดิร์น เอ้ยมีมีลูกหมูลูกหมู ลูกหมูดำนั่นนะน้อยๆน่ารัก เอฟ ซี โอ้โห ทาง สบายดีสบายดีเจ้า สบายดีจ้า
นี่นะครับ พระอาจารย์พาเรามา
สบายดี
ที่นี่นะ เอฟ ซี ที่หมู่บ้าน
โอ้ บ้านนี้ตั้งใหญ่เว้ย
มันเป็นหมู่บ้านอยู่ท่ามกลางหุบเขา
โอ้ยบ้านพระอาจารย์เหรอ ธรรมดานี่หว่า หรือเปล่า
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่มั้ง
ตรงนี้บ่
เออนี่ครับผม โอ้
โอ้สวยเนาะ
สวยมากเลย เอฟ ซี
เออแบบดูนี่ที่เขาหุงข้าวหุงปลานะ
เออ
แบบธรรมชาติมากเลย
ครับผมเราต้องเราต้องมาหานายบ้านกับ เอฟ ซี วิวหลักล้านเนาะ เนี่ยมาทางท่านเจ้าวาดที่เรานอน เอฟ ซี ที่เราพักอาศัยนะครับผม ครับรอครับรอครับรอครับ ครับผม <laughs>
เปิดในเปิดในเปิดในรถนะ เปิดใน
นี่นะครับผม
ครับครับ คือนำทางนึงกระจกมือมือ
<laughs> ดูนะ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 เอ๊ะเอ๊ะถอยอีก ถอย
ชุดไว้เลยไปในชุดเนาะ
กระจกอันราวครับกระจกอันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้า นี่ครับรถของพระอาจารย์ครับผม รถรถส่วนตัวพระอาจารย์ ถอยเลยถอยเลยมาถอยมา
เฮ้ยทำไมหักมาทางนี้
อ๋อเนี่ยนี่มาเนี่ยเต้ ถอยถอย ถอยถอย ชนแล้วบอก เออ ชนแล้วบอกชนแล้วบอก
สวยงามเลยพี่
ถอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไป เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย หมาน้อยมันขอทาง เอฟ ซี โอ้โหพอเยอะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอย เนี่ยบรรยากาศดูดีมาก เอฟ ซี นะ โอ้โหโยกอีกโยกอีกโยกเอาโยกไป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 อ้าวอ้าว โยโยโย โยโยโย ยกไป ยกไป
จะว่าไหน บ้องฮะ มาบ้องอ่ะ ไม่เจอหลา
อีกเลย
แย่งงานทุเรศเสมอนะครับ
<laughs> มาสั่งมาสั่งมาสั่ง
อย่าบ้องอ่ะ
ไอ้บองสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม ครับผม รีบมาเที่ยว <laughs> นะครับผมโอ้ กัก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 คักคือม่วน เอฟ ซี นี่นะครับผม นี่ครับมาพระอาจารย์ เอฟ ซี พระอาจารย์สองสองรูปมา เอฟ ซี โอ้โห นี่ครับผม <laughs>
เสา
ครับผม
เอาเอาเอาไม่ปะไม่ปะด้วยกัน
ฮะ นะครับถ้าบอกว่าไม่มีพระนะครับตัวนี้ครับ หมู่บ้านนี้ไม่มีพระ นะครับผม
เจ้าบ้านก็
<laughs>
ตุ้ม
ครับหมู่บ้านมีจักหลังครับเนี่ยครับ
ทั้งนอกทั้งในเลยมันว่า หลังคามันร้อยสิบห้าหลังคา
โอ้ใหญ่แต่คนโมร้อยสิบห้าราคา นะครับ เอฟซี
ร้อยสิบห้าเลยแต่ว่าครอบครัวเลยมีเก้าสิบห้าครอบครัว
เก้าสิบห้าครอบครัวร้อยสิบห้าหลังคา
เก้าสิบห้าครอบครัว
แม่แหละ
โอ้
บ้านยังครับเนี่ย
บ้านนาตุ้ง
บ้านนาตุงเนาะ
บ้านนาตุ้ง
บ้านนาตุง
เมืองมหาไชเฮาเนาะ
นะ
แม่ละเมืองมาใช่นั่นน่ะ
คำม่วนนะครับผม
ที่ที่หลังคาไปด้วย
ร้อย
หลังคาเลยร้อยสิบห้าทั้งนอกทั้งในเลย
ร้อย
เออ
ร้อยหลังคา
ทั้งหมดเลยเนาะ
ทั้งหมดเลยทั้ง
ครับผม
ในบ้าน ในบ้านเดียวเด้แต่แบ่งเป็นสอง
ในบ้าน
อัน
อืม
สี่หน่วย
ครับ
หน่วยหนึ่งหน่วยสอง
ครับผมถึงถึงพุ่นเลยเนาะฮอดภูเขาพุ่นเลยเนาะ
โอ
นั่นแล้วอ้ยู่น้อง เอาอย่างบ้าน
โอ้
บ้านบ้าน
สุดยอดอีหลี
ครับ
อันนี้คือบรรยากาศ
โอเคครับคลิปนี้ก็
รอครับ
สบายดีครับสบาย
สบายดีครับสบายดี
นี่เหรอก็มาไหน
ดีโอ้ไปทางไหนนี่
หาหน่อไม้
โอ
หาหน่อไม้พี่
ครับผม
้หาหน่อไม้นะครับ
น้องโอ้อันนี้ก็ไปหาหน่อไม้บ่น้อยๆนี่ก็ได้
นี่หน่อไม้น้อยๆนี่
โอ
แม่แหละ
้
โอ้อันนี้คือ
แบกเสียมแบกตะกร้า
ขึ้น
ครับผมคลิปนี้ฝากไปแค่นี้นะครับผมรอครับสวัสดีครับ
คุณเห็นไหม